สวัสดีค่ะ วันนี้ Pop Channel พาเพื่อนๆนะคะ มาลงสวนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำสูตรกำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ย ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยแป้งนะคะ เพลี้ยอ่อนที่มา ก่อกวนต้นพืชผักหรือว่าต้นไม้ของเรานะคะ ด้วย เคล็ดลับง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีและขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะวิธีในการทำสูตร ไล่แมลงต่างๆนะคะ หรือว่าจะไม่ว่าจะเป็นมดเป็นเพลี้ยนะคะ แล้วก็ยุงก็ยังไล่ได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ ก็จะมี แก้วนะคะ ใส่น้ำเปล่ามา จะเป็นน้ำอุ่นหรือน้ำธรรมดาก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นฟอกกี้นะคะ ฉีดพ่นเนาะ ในฟอกกี้เราก็จะใส่น้ำมาครึ่งหนึ่งอยู่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็นี่เลยพระเอกของเรานะคะ ก็จะเป็นเศษสบู่นั่นเองนะคะ เศษสบู่นะคะ อย่าทิ้งนะคะ เศษสบู่ที่เหลือใช้เนาะ ให้เรานำมา รวมๆกันนะคะ แล้วก็นำมาใช้ในสวนได้นะคะ ในการที่เขาใช้สบู่นะคะ ในเกษตรต่างๆนะคะ เขาจะใช้เป็นสบู่สบู่อ่อนใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยเราไม่มีนะคะ เราก็ใช้สบู่ก้อนแบบนี้แทนได้นะคะ ตัวสบู่เนี่ยเขาจะมีความเป็นด่างนะคะ จะไปช่วยในการอุดตัน ระบบ ทางเดินหายใจของพวกเพลี้ยและแมลงต่างๆนะคะ ทำให้ อึดอัดแล้วก็หายใจไม่ออก แล้วก็อาจจะ ตายหรือว่านิ่งไปเลยนะคะ ก็ เพื่อนๆลองนำมาใช้ในสวนกันดูนะคะ ป๊อปก็มีปลูกต้นไม้พืชผักเล็กๆน้อยๆ เราก็อยากจะมา ทำเคล็ดลับนะคะ ง่ายๆในการแบ่งปันทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็จะมีเศษสบู่นะคะ เราก็ใส่ลงไปในแก้วที่เราใส่น้ำไว้นะคะ อัตราการใช้นะคะ เราจะใส่น้ำลงไปในถังฉีดพ่นของเราเนี่ยครึ่งนึง แล้วก็ใส่น้ำสบู่ที่เราขยำขยำจนเขาเป็นน้ำสีขาวขุ่นนะคะ ครึ่งนึงนะคะ เลยนะคะ เราจะได้น้ำสบู่มาแบบนี้นะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าน้ำสบู่ใช้ได้แล้วหรือยัง ก็คือให้มีสีขาวขุ่นเหมือนกับน้ำนมเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ ก็คือใช้ได้แล้ว แล้วเราก็จะเปิดขวดฟอกกี้ของเรานะคะ แล้วก็เทน้ำสบู่เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปแล้วเราก็จะนำไปฉีดพ่นต้นไม้ได้เลยนะคะ ระยะเวลาในการฉีดนะคะ เราก็จะฉีดทุกๆ สิบห้าถึงสามสิบ วันนะคะ ให้เราใช้สลับกับสูตรอื่นๆไปเรื่อยๆนะคะ เราจะไม่ใช้สูตรเดียวจำเจเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวพวกแมลงต่างๆเขาจะปรับตัวได้แล้วเขาก็จะไม่กลัวนะคะ เราก็จะเทลงไปนะคะ แล้วก็ปิดฝานำไปฉีดพ่นต้นไม้พืชผักของเพื่อนๆได้เลยค่ะ ฉีดได้ทั้งมะนาวพริกดาวเรือง พืชผักต่างๆที่เราปลูกเนี่ยที่มีมดมีแมลงมารบกวนฉีดได้หมดเลยนะคะ จะฉีดพ่นมะนาวนะคะ เวลาเราฉีดเราก็จะฉีดที่หน้าดินด้วยนะคะเพื่อนๆ ต้นกล้าแตงกวาค่ะ พริกกับกะเพราค่ะ นี่กะเพราหักนะคะ โดนไก่ข้างบ้านเข้ามากิน หาคุยกิน แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมาใหม่นะคะ พริกที่เราเด็ดยอดไว้ค่ะ ยอดเริ่มยืดยาวแล้วนะคะ ถอดยอดใหม่มา เดี๋ยวเขาก็จะเป็นพุ่มนะคะ ฉีดพ่นลงไปได้เลยนะคะ กะเพรายอดกำลังอ่อนๆเลยนะคะนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นกะเพราแดงนะคะ กะเพราแดงทั้งหมดเลยของป๊อปยังไม่มีกะเพราเขียวเลยนะคะ เดี๋ยวจะต้องไปหากะเพราเขียวมาปลูกด้วย ตอนนี้ก็จะมีกะเพราแดง แล้วก็มีแมงลัก เดี๋ยวก็จะไปหาโหระพายี่หร่ามาปลูกอีก เพิ่มขึ้นอีกนะคะ พื้นที่เรามีน้อยอะค่ะ เราก็จะต้องปลูกอย่างละเล็กละน้อย แต่ทีนี้กะเพราแดงเราซื้อแบบเป็นซองมา อันนี้ยังย้ายปลูกไม่หมดเลยนะคะเนี่ย ก็บางทีก็มีปล่อยตายบ้าง <laughs> เพราะว่ามันโรยไปแล้วขึ้นมาเยอะมากๆเลย ย้ายมาปลูกเสียดายก็เลยปลูกไปหลายต้นอยู่เหมือนกัน นี่ ฉีดพ่นลงไปเลยค่ะ ดาวเรืองค่ะทุกคน ดาวเรืองอันนี้เป็นดาวเรืองที่ชำกิ่งนะคะ ดาวเรืองที่ชำกิ่งค่ะ นู่นต้นต้นเดิมเขาอยู่ตรงด้านนู้นนะคะนู่นโทรมๆป๊อปก็เด็ดยอดมาแล้วก็มาชำนะคะ ตอนนี้บำรุงเขาจนเขางามเหมือนกับดาวเรืองที่เราแบบเพาะเมล็ดเลย นี่ ฉีดลงไปได้นะคะ ป้องกัน ป้องกันเพลี้ยค่ะ ปลูกรวมๆกันหลายอย่างเลย ฤาษีผสมก็มีนะคะ แต่ยังมีไม่เยอะ เพราะว่าตอนนี้พื้นที่ตรงบ้านไม่ได้มีเยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ ก็คือทำเป็นโรงรถ แล้วก็เหลือพื้นที่ปลูกผักปลูกต้นไม้เหลือน้อยน้อยลงนะคะ ก็เลยปลูกแซมๆกันไว้ เนี่ยค่ะ ใบไหนไม่สวยใบไหนโดนจิกโดนกัดเนี่ยค่ะ แล้วก็เด็ดออกนะคะ แล้วก็ทิ้งใบ ใบเขาก็จะสวย เหลือแต่ใบสวยๆนะคะ เคล็ดลับในการดูแลฤาษีผสม นี่เลย ฉีดลงไปได้เลยค่ะ ฉีดไปที่บนใบแล้วก็ใต้ใบนะคะ สีนี้ก็สวยค่ะ สีนี้ก็สวย นี่ สวยมากๆเลย กำลังเป็นพุ่มนะคะ นี่กำลังแตกกิ่งก้าน ค่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวป๊อปขอตัวไปฉีดต้นอื่นๆต่ออีกนะคะ เพราะว่าถ้าเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปด้วยจะยาวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อดู <laughs> ไม่ถึงตอนจบเนาะ ก็เดี๋ยวขอตัวไปฉีดพืชผักอื่นๆอีกนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอของ Pop Channel นะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอไหนอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ป๊อปด้วยนะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปนะคะ ก็กดกระดิ่งไว้อะค่ะ เดี๋ยวจะแจ้งเตือนเวลาป๊อปลงคลิปใหม่ๆเพิ่มนะคะ ฝากเข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอของป๊อปเนี่ยที่ทำมาก็จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะ คอมเมนต์แต่สิ่งดีๆ คอมเมนต์ได้นะคะ ถ้าคือก็คืออย่าแบบเราก็แบบยังไงอยากแชร์ประสบการณ์ในการทำสวนของเราเนาะ อาจจะผิดพลาดไปบ้างก็อย่าอย่าด่ารุนแรงนะคะ ก็ให้คอมเมนต์ดีสิ่งดีๆเข้ามากันได้เลยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนกับหามิตรภาพเพิ่มเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ